สด
ยาวยาวเอายาว เอาเอา เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอา
เอาไว้
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
เอาที่เนี่ย
เอาคือบ่ตัด
เออสคริปต์เอาก็ได้ดอก โมเมนต์ตูนบังนะครับนี่สดตำ โอ้ไม่ได้ตำคือแสบเลยว่าเขาหน่ะ
นี่ทั้งพี่ตำทั้งพี่ต
ไอ้ยะ
เอาก่อนดึกก่อนก่อนไฟแสน ขึ้นสูงโลกภาษาครับ สามสองหนึ่งไป
ตายข้าคน
ตายแล้ว มันตัวมา
โสภาขนาดเด้อพี่น้องเลย